สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาไปดูรีวิวรถยอดนิยมตลอดกาลในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ 2026 Honda Wave 125i สีดำรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนประหยัดและใช้งานได้จริงเหมาะทั้งขับในเมืองและใช้งานทุกวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกรุ่นปี 2026 นี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Honda Wave เอาไว้ครบถ้วนแต่ปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยขึ้น สีดำทั้งคันให้ความรู้สึกเรียบ หรูและดูแข็งแรงตัวแฟริงออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ให้ความสว่างคมชัด ใช้งานกลางคืนมั่นใจไฟท้ายดูสปอร์ตและทันสมัยล้ออัลลอยดีไซน์เรียบแต่ดูทนทาน เหมาะกับการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน ตัวรถมีขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะขี่ง่ายทั้งผู้ชายและผู้หญิง เบาะนั่งออกแบบให้นั่งสบายรองรับสรีระได้ดี ขี่นานๆไม่เมื่อยเบาะสีดำเข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ความสูงของเบาะเหมาะกับคนส่วนใหญ่ ควบคุมรถง่ายแม้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดพอเหมาะ สามารถใส่ของใช้จำเป็นได้ ในด้านสมรรถนะ Honda Wave 125i ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี แบบหัวฉีด PGM-FI ให้การเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์เดินเรียบเสียงเงียบอัตราเร่งมาแบบนุ่มนวลแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกลระยะสั้น เกียร์ทำงานนุ่มเข้าเกียร์ง่ายขี่สบายไม่กระตุก จุดเด่นสำคัญคือความประหยัดน้ำมัน ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของเวฟมาโดยตลอดรุ่นนี้ยังคงทำได้ดีเยี่ยมขี่ใช้งานทุกวันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริง เหมาะกับคนทำงานนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานระยะยาว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ขี่ผ่านถนนขรุขระได้สบายด้านหลังมีความมั่นคงไม่ย้วยแม้บรรทุกของหรือซ้อนสองระบบเบรกให้ความมั่นใจในการใช้งาน หยุดรถได้ดีในสถานการณ์ปกติเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเบรกบ่อย การควบคุมรถถือว่าทำได้ดีมากน้ำหนักรถเบาเลี้ยวง่ายกลับรถในที่แคบได้สบายเหมาะกับการใช้งานในซอยแคบหรือการจราจรติดขัด มาดูเรื่องราคากันบ้างสำหรับ 2026 Honda Wave 125i สีดำราคาจำหน่ายในประเทศไทยถือว่าน่าสนใจ เมื่อเทียบกับความทนทานและความประหยัดที่ได้รับ ราคาอยู่ในระดับที่จับต้องได้เหมาะกับคนที่มองหารถใช้งานจริง ไม่เน้นความหวือหวาแต่เน้นความคุ้มค่าในระยะยาวค่าดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการมีทั่วประเทศ โดยรวมแล้ว Honda Wave 125i รุ่นปี 2026 สีดำเป็นรถที่เหมาะมากสำหรับการใช้งานทุกวัน ดีไซน์เรียบหรูเครื่องยนต์ทนประหยัดน้ำมันขี่ง่าย และคุ้มค่ากับราคาถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้นานและไม่จุกจิกรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย